สอง หนึ่ง
เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถสวยๆนะคะ เข้ามาใหม่อัปเดตให้ เอฟ ซี เพชรยนต์แล้วก็ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าทุกท่านได้ชมกันเลยนะคะ วันนี้กับ SuZu D-MAX นะคะ สามจุดศูนย์ Auto Prestige นะคะ ซึ่งหลายคนตามหามากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรุ่นนี้ซึ่งป้ายแดงไม่มีผลิตมาแล้วนะคะ และตอนนี้มีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะหนึ่งเลยนะคะ คัดเกรดนะคะ คัดคุณภาพ รถไม่มีพลิกคว่ำรถไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะ หายากแล้วก็ตอนนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ เข้ามาประมาณ หกถึงเจ็ด คัน ตอนนี้ติดจองไปหมดเรียบร้อยแล้ว แม้กระทั่งคันนี้เช่นกันนะคะ ก็อาจจะไปไวๆเหมือนกันนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากทราบรายละเอียด หรือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ดูคลิปนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น สามจุดศูนย์ นะคะ Prestige นะคะ ตัว Z Prestige นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นราคาตั้งขายหน้าป้ายและที่สำคัญนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้านะคะ และมีแคลิคาริบอยด้วยนะคะ ตรงนี้ด้านหน้าได้อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ โฉม สองพันสิบแปด ก็ได้ในส่วนของไฟนะคะ Multi Reflector นะคะ ไฟ Daytime Running นะคะ ซึ่งเป็นของแท้ standard จากโรงงาน โคมไฟสวยใสใหม่ๆ ไม่มีรอยเหลืองเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้พร้อมกรอบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ รวมไปถึงตัวทะเบียนรถนะคะ ตัวนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ คันนี้ใช้ไปเพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไม่ได้ผ่านการกรอไมล์แน่นอนนะคะ สังเกตได้ว่ารถนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็โทรเข้ามาที่เพชรยนต์หรือ request น้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ สเปคนี้หายากแล้วนะคะ บอกเลยนะคะอ่ะมาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ได้ล้อ standard นะคะ ยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะได้แม็กอัลลอยนะคะ ถ้าเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ แม็กอัลลอยยังไม่เป็นสี two-tone นะคะ ก็จะได้ในส่วนของดุมตรงกลางอีซูนะคะ พร้อมกับอ่าแม็กนะคะ liner ซึ่งเป็นอ่าไม่ใช่แม็ก liner แม็กอัลลอยนะคะ เป็นของ standard จากโรงงานได้ขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้ได้ยางขอบ สิบแปด มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งดอกยางนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ ใช้ได้อีกยาวถึงปีสองปีเลยนะคะ แล้วก็สเปคตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้อะไรบ้างนะคะ ฝั่งประตูด้านคนขับขับจะเป็น Smart Entry อ่า จะเป็น Smart Entry นะคะ หรือว่าปุ่มกดเปิดประตูที่ฝั่งคนขับ ส่วนกระจกนะคะ ปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เป็นกรอบโครเมียม ค่าด้านข้างของ ประตูก็จะเขียนคำว่า Highlander นะคะ สังเกตว่าความสวยความเดิมของรถนะคะ แม้กระทั่งบันไดทางขึ้นนะคะ ยังสภาพไม่ชำรุดไม่ช้ำนะคะ สภาพยังคงความใหม่ความเดิมนะคะ รถคันนี้ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เกรด A สอง รถไม่ช้ำนะคะ สาม ไมล์แท้ ราคาก็สามารถจับต้องได้ ผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้เงินออกรถเลย และตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ รถโดนใจนะคะ ลูกค้าคนไหนเข้าเงื่อนไขกับทางธนาคารธนชาติ สามารถขอโปรนี้ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะคะ ตลอดอายุสัญญาถ้า เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ โปรนี้เด็ดๆสำหรับลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขของธนาคารธนชาติ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเดี๋ยวคุยรายละเอียดและมีคำถามอ่ะและมีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะบอกก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้าเก็บงานยังไม่เรียบร้อยทั้งหมดนะคะ ก็ขาดแค่ทะเบียนนะคะ แล้วก็ใส่ไม่ไม่แน่ใจว่าก่อนเข้านะคะมีเขามีกันชนท้ายมาให้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูให้นะคะ ถ้าไม่มีถ้ามีแล้วเขาถอดออกในช่วงสปานะคะ ก็จะใส่ให้พร้อมทะเบียนเนี่ยค่ะ ก็เป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ ฝาท้ายนะคะไม่มีการทำสีนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้เป็นของ standard จากโรงงานมองผ่านหน้าจอเนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Carryboy standard จากโรงงานติดตั้งมานะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ liner มานะคะอ่ะเนี่ยทะเบียนถอดออกยังไม่ได้ใส่ให้นะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของ standard จากโรงงานนะคะ ไม่ได้มี liner มาให้นะคะ แต่ใครไม่ได้ซีเรียสว่า ไม่มี liner ก็ได้ไม่เป็นไร อยากได้แคลรี่บอยไปทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ รับเหมาหรือว่า ประกอบอาชีพต่างๆนะคะ ต้องใช้รถกระบะบรรทุก แล้วก็มีหลังคาไว้ให้เรียบร้อย บอกเลยนะคะ แค่หลังคาถ้าไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ถ้าไปติดเองราคาไม่ใช่น้อยนะคะ แต่ถ้า มาซื้อกับเรานะคะ ได้ไปเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ อ่านะคะ ถัดมานะคะ มาดูฝั่งด้านขวาด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ตรงคัสซีนะ ก็เป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้านะคะ ของเดิมทั้งหมดเลยที่น้องจ๋าพยายาม present นะคะน็อตทุกจุดน็อตทุกตัวไม่ติงไม่ขยับนะคะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้หรือทุกทุกคันในเพชรยนต์เป็นรถคัดเกรดนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะที่ลูกค้าได้ไปก็คือหนึ่งเลยนะคะ ความเชื่อถือความเชื่อมั่นนะคะ เรื่องคุณภาพและการวารันตีนะคะ เรามีให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ทั่วประเทศใครที่ดูอยู่นะคะ สนใจรุ่นนี้ก็โทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะอ่ะมาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในจะค่อนข้างไม่ได้เหมือนกับรุ่นอื่นเพราะอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น สามจุดศูนย์ Prestige นะคะ ก็คือจะได้ในส่วนของเบาะสีน้ำตาลนะคะ ฝั่งคนขับได้เบาะปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะ standard จากโรงงานนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ภายใน นะคะไม่ช้ำนะคะ สภาพภายในไม่ช้ำสังเกตดูจากในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะ เบาะรถใช้งานไป หนึ่งแสนกิโลนะคะ สภาพเบาะยังคงความเดิม ยังคงความแน่นนะคะ ไม่ชำรุดนะคะ รวมไปถึง คอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นจอเนนะคะ มี เอส ดี card ให้ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เนี่ย ถ้ารุ่นตัวนี้นะคะ จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับแยกโซนได้นะคะ ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถสภาพใหม่ทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็มาดูนะคะในส่วนของประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ ที่ให้ดูนะคะลูกค้านะคะ คนไหนที่อาจจะแน่สเปคกว่าน้องจ๊ะจ๋านะคะ ก็ ก็ พิมพ์มาแนะนำนะคะน้องจ๊ะจ๋าได้ แต่ว่าที่น้องจ๊ะจ๋าพยายาม present ก็คือจะให้ดูความเดิมของรถนะคะ แต่ละคันว่าเดิมขนาดไหนและภายนอกภายในสวยยังไงนะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าสามารถ present แล้วก็นำเสนอให้ลูกค้านะคะ ได้ดูกันชัดๆ แล้วก็ไม่มีการตัดต่อเลยนะคะ เป็นคลิป real สดเลยนะคะ ลูกค้าเป็นกล้องสดด้วยนะคะ ไม่มีการปรับแสงปรับสี เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาเห็นรถตัวจริงนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะเราดูภายนอกภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวของห้องเครื่องนะคะ อ่ะ อันนี้จะไม่ตัดต่อเลยนะคะ คลิปเรียวนะคะ บอกน้องตากล้องเลยว่าไม่ต้องตัดต่อนะคะ นะคะ เอาลงให้ลูกค้ารวดเดียวเลยนะคะ อ่ะ นะคะ มาดูในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องขนาด สามจุดศูนย์ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลเกียร์ AUTO ไมล์วิ่ง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะอ่ะมาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะคานหน้านะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าพยายาม present ให้ลูกค้าดูเลยว่าน็อตไม่ขยับไม่แกะไม่ติงนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆนะคะคานหน้านะคะ รวมไปถึงนี่เลยนะคะกิ๊บล็อกหม้อน้ำไม่มีรอยขยับนะคะ รถไม่โดนแน่นอนคันนี้นะคะ แผ่นเพจยังอยู่ที่เดิมน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่ขยับนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสื่อสารให้ลูกค้าเห็นแล้วว่ารถของเราที่คัดมาแต่ละคันนะคะ เป็นรถคัดเกรดรถ โครงสร้างเดิม body เดิม ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถึงขนาดนั้นไม่นำเข้ามานะคะ เพราะว่าขายแล้วลูกค้าไม่ได้คุณภาพ เราก็ไม่ขายให้ลูกค้านะคะ ส่วนคันนี้นะคะ สเปคนี้ถูกใจใครหลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นด้วยตัวสี หรือจะเป็นด้วยตัวเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ AUTO มีแคลรี่บอยนะคะ ใครที่สนใจอยู่ประกอบอาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานข้าราชการนะคะ พนักงานบริษัทอาชีพค้าขายส่วนตัวเจ้าของกิจการสามารถเช่าซื้อได้หมดเลยนะคะหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะสองเนี่ยค่ะรายได้นะคะสามอย่าติดแบ็คลิสต์อย่ามีล่าช้าในไฟแนนซ์นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยดันทุกเคสนะคะสำหรับคนที่ต้องการรถที่เพชรยนต์นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ น้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยแล้วก็ช่องเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ